นี่เลย
เน่มไปเน่มมาเลย
ไม่ต้องเลยเอา
มึงว่าปลอม
เรียม
เอาเลยเนาะ
เอาเป่าเลย
Sorry ass DJ.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดสำหรับ EP นี้นะทุกคนน้องๆก็รู้กันดีว่าวันนี้เป็นวันแข่งชิงชนะเลิศซึ่งเมื่อวานของบังเอียดผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยเพราะว่าบังเอียดนั้น ได้ทำการโปะว่าวใหม่ตัวเดิมของบังเอียดแต่ว่าตัวเดิมมันขึ้นดีอยู่แล้วแต่บังเอียดค่อยดูคลิปที่ตอนบังเอียดไปลองอีกทีหนึ่งแต่วันนี้บังเอียดต้องถ่ายคลิปนี้จบก่อนเพราะมันเป็นการแข่งมันต้อง EP 1 EP 2 EP 3 ให้ครบซึ่งวันนี้บังเอียดก็เอาว่าวตัวเดิมแต่บังเอียดจะแต่ง หัวปีกซึ่งเป็นสูตรของไม่เหมือนใครเหมือนเดิมนี่ครับทุกคนหัวปีกของมันจะเป็นประมาณนี้ นี่ทุกคนมันก็จะเป็นคล้ายๆนก เห็นไหมทุกคน
ประมาณนี้นะครับ
ซึ่งถ้ามันไม่ขึ้นมันก็หมุน
ประมาณนี้ครับ
ถ้ามันหมุนมันก็ไม่ขึ้นทุกคน
ประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวบังเอียดจะให้ดูว่าว่าวตัวนี้เป็นยังไง เป็นไงทุกคน ซึ่งมันสวยมากใช่ไหม มันเป็นว่าวหลาใบสูตรบังเอียดหัวทองปีกแหลม แต่ไม่รู้เป็นไงว่ามันจะเป็นยังไงบ้างแต่บังเอียดก็โปะน่าจะดีกว่าเมื่อวานนิดนึง เดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นตัวนี้กันว่าจะเป็นยังไงว่ามันจะทำให้บังเอียดขายหน้าเหมือนเมื่อวานหรือเปล่าทุกคนต้องกดไลค์เป็นกำลังใจให้บังเอียดด้วยเดี๋ยวเราไปรับชมกันที่สนามเลยซึ่งตอนนี้บังเอียดมาอยู่พร้อมที่หน้าบ้านของหมัดแล้วและก็พร้อมกับปะเลบนะทุกคนซึ่งปะเลบจะไปเก็บสูตรทุกตัวมาทำเป็นสูตรของเซียนโนครับพี่ทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมกันที่สนามเลยครับทุกคนไป โอเคทุกคนตอนนี้บังเอียดก็ถึงสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วและวันนี้เราก็ต้องใส่แมสเพราะว่า โควิดนะครับมันก็จะกลับมาหาเราเหมือนเดิมเราก็ต้องป้องกันตัวเองกันทุกคนทุกคนฝากดูแลตัวเองกันด้วยเพราะบังเอียดเป็นห่วง FC ทุกคนและวันนี้บังเอียดก็จะใช้ ว่าวหลาใบตัวเดิมที่มันหมุนติ้วติ้วติ้วซึ่ง เมื่อวานมันเกิดข้อผิดพลาดวันนี้บังเอียดจะไม่ผิดพลาดเพราะบังเอียดจะให้มันหมุนเหมือนเดิมทุกคนฮีเยี่ยมเลยเคโอเคเดี๋ยวเราไปดูบังเอียดวอร์มกันก่อน ถ้าวอร์มแล้วได้ผล ก็ลง แต่ว่าลงไปแล้วค่าสมัครเดี๋ยวก็จะได้แข่งเลยทุกคนเดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยครับทุกคนตอนนี้ก็ทำการแข่งกันเรียบร้อยแล้ว
เมื่อกี้ก็ซื้อได้ไหม
นี่ครับทุกคน ตรงนู้นก็ทำการแข่งกันแล้ว
เมื่อกี้ก็ซื้อได้ไหมอ่ะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวบังเอียดจะมาลองว่าต้องลองดูก่อนนี่ ถ้าไม่ลองตัวเดียวอาจจะขายหน้ามือดีกว่า เดี๋ยวบังเอียดจะปล่อยตรงนี้ให้น้องๆดูแป๊บหนึ่ง บังเอียดสิบังเอียดจะปล่อยเลยนะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม โอเคทุกคนตอนนี้บังเอียดก็แก้เชือกอกเสร็จไปเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปลองดูกันใหม่ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
ยังขึ้นไป
โอเคซึ่งตอนนี้บังเอียดก็พร้อมที่จะขึ้นสนามแล้วเพราะว่าดูจากสภาพแล้วไปลองหลายรอบไม่ได้เดี๋ยวมันพังหมดทุกคนลมแรงมาก ถ้าลองเช็คกันท่านบอกเลยว่ามันเฉียวหัวหน้า โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าของบังเอียดจะเฉียวเหมือนของเล็กว่าไหมทุกคนไป โอเคบังเอียดไปเลยนะทุกคน
มันลงคลิปตัวน้อง
โอเค
มาดูกันนะ FC ตอนนี้ว่าวบังเอียดกำลังจะขึ้นสู่สนามว่ามันจะตีลังกาเหมือนเมื่อวานอีกไหม คอยดูกันเลยบังเอียด โอ้โห ว่าแล้ว ตีลังกาอีกแล้ว
ไปเรื่องไป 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 ไปเรื่องไป
เกี้ยว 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 ไป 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 เกี้ยวไป
ไปเรื่องไป ดีดเลย มางัด ระวังดีด ดีดเลย มางัด ดีด
ครับ ครับ ดีดเลยทีนี้
ดีดเลย มางัด
ครับ ครับ เรื่อง
ไปแต่กลางด้วย ไปแต่กลางด้วย
เรื่องกับเรื่อง
ไป ไป
เรื่องกับเรื่อง
ไป เรื่องไป
เรื่องกับเรื่อง
ไป
เรื่องไปดิ
ไปเรื่องไปทีเลย เรื่องไปเลย ไป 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 เรื่องไป เรื่องไป แทง แทงลงเลย เรื่องไป ไป เรื่องไป ไปแทงดี ปั๊บ ปั๊บ
ไม่เจ้าเดียว เผื่อเพื่อนแหกเนียนหมดเลย
ไป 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 ขึ้นคนแล้วไป เลยดี เลยแหละดี เลยลางไอ้ดี ปั๊บ เลย เลย เลย
ต่อสู้ด้วยอะ
เลย
ไหนดูมึงเหยียด
ต่อสู้ตัวเองไง
เดี๋ยวดิกๆ เลยเนาะ ขึ้นมา
แตกหมดแล้ว
ไป
บังเอียดทำ
ไป แทงดอกเดียวดี ทุดล้อไป แทงแล้ว ทุดล้อไป แทง ทุดล้อไป ทุดล้อ ทุดล้อไป ทุดล้อไป ไป ทุดล้อไป ตีเลย ตีเลย ทุดล้อไป สุดล้อไป สุดล้อแทง สุดล้อแทง แทงไป สุดล้อ
กองอาลี กองอาลี
สุดล้อแทงไปเลยดี มันก็ได้แข่งเดียวมันทำตัวนี้ คนตกมาหยุดเลย ครับพี่
นะของบังเอียด โอ้โห ดูไม่ เหมือนกันแล้ว ทำไม
หมดแล้ว ไม่มีคู่ต่อสู้แล้ว
หมดแล้ว
เรื่องของเอง
เรื่องของเองตัว
ไปแล้ว ไปแล้ว
เรื่องของเองตัวเดียว แต่ว่าเรื่องของเองตัวเดียวครับ ถ้าว่าไอ้โจ๊กอะ กองนกหวีดได้เลย ถ้าว่าตัวของเองไม่พูด
โตกันเลย ไม่ประตูแล้วนโยม
หมายรู้เตียวไงอะไรพี่ตั้ม
คือไม่มีสภาพจนแล้ว
หมายรู้เตียวไงอะไร
แต่ว่าจัดเอ็ดยังโชว์อยู่เลยกับลูกม้ายังโชว์มันอยู่
ไม่เคยได้แข่งเนาะ
กูดูกระโจมอยู่
หยอกกันนะดี
ตัวเดียวตัวขาว เชื่อ
กูดูกระโจม
จะได้เห็น
ขึ้นอยู่เลย
ฮ่า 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 บังเอียดขึ้นแล้ว บังเอียดขึ้นแล้ว เฮ้ย บังเอียดขึ้นแล้ว บังเอียดขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว เป็นไง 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 ขึ้นแล้ว เฮ้ย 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 บังเอียดขึ้นมาแล้ว บังเอียดเอียง โอ้โห จบแล้วบังเอียด โอเค บังหมัดเห็นแล้วว่าบังเอียดขึ้น
ให้แกลบแกอีกเลย แกลบแกอีก
โอ้โห ลงสวยมาก
ปลิวอยู่
ลงสวยมาก
ให้แกลบแกอีก
ลงสวยมาก
แต่ดูมันว่าบังเอียด
โอ้ย ขึ้นต่อ บังเอียด หลับเลย
แต่ดูมันว่าบังเอียดตัวนี้คือน่าขึ้นไหมล่ะ ดูมันว่าไหม
ขั้นจมแล้วงั้น
จมแล้ว จมแล้ว
เรียบร้อย
โอ้ย หนัก
คันโดยไม่ได้ ไม่ได้จังหวะ
เป็นไงบ้างครับทุกคนเมื่อกี้
โอเค
ใช้ได้ แต่ว่าบังเอียดมัดขี้ลมไม่ดี เดี๋ยวบังเอียดขอแต่งขี้ลมนิดหน่อย นี่เห็นแล้วไหมทุกคน ซึ่งเดี๋ยวบังเอียดขอแต่งขี้ลมก่อน เดี๋ยวอังกฤษลำก่อนปะ มันพลิกจับเลยครับ ว่าวบังเอียดเป็นไงบ้างวันนี้ ใช้ได้ไหม
ตัวแรกดูมา ตัวเหลืองไง
เหลืองแข้ง ผมมาไปนู่นแล้ว แล้วแข่งนิดนี้เก่งไม่รู้แล้ว
บอลลอนไป บอลลอน ไปเลย ไปเลย บอลลอน บอลลอนไป ไปเลย บึ๊บ บึ๊บ บอลลอนไป แทงไหม บอลลอน บอลลอนไป ไปเลย ไปเลย ไป ไป บอลลอน ไปเลย บอลลอน บอลลอน ไปเลย บอลลอน ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
ไป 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 ไป
เกี่ยว
เกี่ยว
เปลี่ยนเกี้ยวเลยครับ
ตักลงไปนะ ตักลงไปมา มาลิก บนขึ้นมาเลย บนขึ้นมาเลย
แรง แรง แรง
บนขึ้นมาเลย ไม่ต้องทำได้แล้ว
มันไม่พ้นลม
มันอย่างแรกกันเลย อย่าวางใจ
แค่อยู่เพื่อ พ้นแล้วมัน พ้นแล้ว พ้นแล้ว ให้พ้นลมมันซะ พ้นลมมัน
เฮ้ย ไปดิ จบไป
พ้นแล้ว พ้นแล้ว ไปทางนั้นนะ พ้นแน่นอนแล้ว อยู่เพื่อ พ้นแล้วจริงนั่นแหละ แล้วได้บุญเลย ของต้นหน้านะ ไปแล้ว ล้านเปอร์เซ็นต์เลย ไป
มีแล้ว บอลลอนไป บอลลอนไป
ไม่ลง
บอลลอนไป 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 ไปแล้ว ไปแล้ว บอลลอนไป ไป บอลลอนไป
ขึ้นไปหลังตัวเอง ไป ไป ขึ้นไปหลังตัวเอง
บอลลอนไป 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 บอลลอน บอลลอน ไป ไป ไป
เกี่ยว
คนนั้นเลย ไป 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 ไป
เกี่ยวของ
ขึ้นแล้วมา ขึ้นแล้วมา หลังตัวเองเนี่ย
ไป
ขึ้นแล้วมา
เดี๋ยวอะไรกันเนาะ เราขี้ลืม
เฮ้ย ขึ้นแล้วมา ตักลงแล้วมา
เราไม่การเป็นบอล
ตามเรือตามไม่ตาย
ไป บอลลอนไป
อย่าตามกล้า อย่าตามกล้า ลง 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 ลง
เฮ้ย ครับ ขวา เปลี่ยนขวาแล้ว
เกี่ยว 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 เกี่ยว
ไปล้นกับ ไปล้น
เกี่ยว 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 ลากกัน
ใจเย็น ใจเย็น
ไป
ฟังต้นทำไม่ตายเอง
กัน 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 กันเลย กัน กัน ไป ขึ้นไปทางนี้ มาทางนี้ก่อนนะ มาทางนี้ก่อน
ให้กินลมแกอย่างเดียว ให้กินลมแกอย่างเดียว
จม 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 กัน จม
จมแล้วครับ
ได้เกี่ยวกับผม โอเคทุกคน เมื่อกี้มันมีการผิดพลาดนิดหน่อยเนี่ย มันแหกนะครับ แล้วก็บังเอียดแต่งเชือกอก มันคลาดเคลื่อนไปนิดนึง บังเอียดกะว่าให้กินลมอ่อนแล้วแทงพุ่งพรูดไปข้างบนไม่ขึ้นทุกคน ต้องใช้ลมแก่เพราะมันเป็นคลื่นพายุทุกคน เดี๋ยวมาดูใหม่รอบที่ 2 ว่าบังเอียดจะได้เข้ารอบหรือเปล่าทุกคน ตามมาเป็นกำลังใจบังเอียดด้วย กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ไป
นี่เร็ว
นี่ไปนี่มาเร็ว
ไม่ต้องเลย เอา เตรียม เอาเป่าเลย
โอ้โห
ใช่
โอ้ย
โอ้โห บังเอียดขึ้นแล้ว บังเอียดขึ้นแล้ว
ไปเกี่ยว ไป ไป ทำให้ลึกนะ จะทำได้ ทำให้ลึก จะทำได้ เกี่ยว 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 เกี่ยว
เปลี่ยนขวาแล้วนะครับ ขวาแล้วนะ
โอ้ย โอเค
ขวาครับ ขวา ขวาครับ ขวา
ไม่ล้าง ไม่ล้าง
ขวา
ขวาครับ ขวา ขวาครับ ขวา ขวาครับ
โดนแชมป์ล้างเกทุกคน พอของเงียดขึ้น ไม่เป็นไร ปีหน้ามี คลิปนี้พอแค่นี้ก่อน ครับ ตอนนี้บังเอียดอยู่กับทีมงานอินทรีทุ่งใหญ่ครับทุกคน ซึ่งเขาพาว่าวมาหลายตัวมาก ดูทุกคน นี่ครับ บังเอียดนับก่อน หนึ่ง วันนี้ 90 10 ตัวครับทุกคน
นับเร็วนะบังเอียด
ใช่แล้วบังเอียด ทุกคน วันนี้ว่าวบังเอียดเป็นพรือมั่ง เห็นแล้วไหมทุกคน ไม่อยากขี้โม้ บังหมัดว่าพรือ
ว่าวบังเอียด บังเอียดทำให้ขึ้นได้แล้ว ซึ่ง FC บังเอียดเตรียมตัวเลย บังเอียดไม่อายคนเลยรอบนี้ เพราะของบังหมัดไม่เข้าเก
ของบังเอียดเข้าเกไหม
พอบังหมัดจะแก้ตัว ฝนตก โอเค
เฮ้ย เยี่ยมเลยครับ
บรรยากาศไม่เป็นใจบังหมัดโย
บอกแล้วได้ว่าบังเอียดลองเชิงทุกคน ซึ่งวันนี้บังเอียดเอาจริง แต่ว่าบอกเลยบังเอียดถูกแชมป์ แชมป์ล้มเกบังหมัด
967
โอเค ไม่เป็นไร พบกันใหม่ EP หน้า เพราะวันนี้ฝนตก บังเอียดกลับบ้านก่อน เพราะเมียโทรแล้ว
ไม่ นี่ บังเอียด บังหมัดจะมาบอกก่อน
ว่า
สำหรับวันนี้ 967 ราย โควิด ยอดเพิ่มเชื้อ ผู้ชม น่าเอ็นดู
เอ็นดู โอเค สำหรับคลิปนี้ของบังเอียดขอตัวลาไปก่อน และขอหัวใจไปด้วย โอเค สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืม Subscribe พบบังเอียดได้ใหม่ใน EP หน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ